สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามาพี่น้องมื้อนี้พามากินตำขนมจีน ใส่หมูยอใส่หมูหมูหมูสับกินกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋าผักกะบ่มีหยังหลายค่ะผักกาดขาวอ่า บักถั่ว แล้วก็ของที่ขาดบ่ได้กระเทียมกินกันเลยจ้ะพี่น้อง น้ำลายไหลทาแล้วพี่น้องจ๋าอะไรตำๆนี่มักคัก อิหยังตำๆใส่ปลาร้าปลาร้าเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำลายไหลหยดๆ แค่ได้กินน้ำลายก็มาแล้ว หาน้ำร่อง <coughs> ให้น้ำมันไหลขึ้น น้ำมันอยู่ข้างหลังเบิดพี่น้อง น้ำมันไหลขึ้นมาเบิด น้ำมันไปอยู่น้ำเส้นน้ำมันไหลหนี เพราะว่าถาดมันกว้างโพดพี่น้องจ๋า อืม หมู ถั่ว สิล่ะพี่น้อง น้ำมันอยู่ในแจพี่แหม น้ำไหลหนีเบิด ปุ่มคำใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ๋าเอาตาเหลือกเลย ได้กินตำตำ ยำยำ แซ่บหลายพี่น้อง หมูยอ ตำตำยำยำแบบ ใส่น้ำปลาร้าได้จ้ะพี่น้องจ๋า ชีวิตนี้ขาดบ่ได้น้ำปลาร้า มักอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋ามักแฮง กินมาแต่น้อยจนเฒ่าก็บ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาร้าเนี่ย แทนที่ว่ามาอยู่ในเมืองในนา มาเห็นอาหารที่แบบแซ่บๆหรูๆ สิอยากสิติด โอ้บ่มีอยากเด้อพี่น้องบ่มีอยากบ่มีติด อยากเดิมๆค่ะ อาหารอีสานบ้านเราคือเก่า มักคือเก่า อยู่บ้านนอกเคยกินอะไรก็อยากคือเก่าจ้ะ เคยกินจั่งใดมาแต่แต่น้อย มาอยู่ในเมือง ก็อยากคือเก่าพี่น้องจ้า ของอย่างอื่นกินได้อยู่หัก อั่น เอาง่ายง่ายพี่น้อง ก็บ่แซ่บส่ำของบ้าน บ้านเจ้าของที่เจ้าของเคยกินเนาะค่ะเนาะ อาหารอย่างอื่นก็กินได้อยู่แต่ว่าหั้นบ่ ก็บ่ บ่แซ่บส่ำอาหารอีสานเจ้าของบ้านเจ้าของเคยกิน แนวเจ้าของเคยกินจั่งซี้นะพี่น้อง เป็นคนกิน กินง่าย แต่ก็ยาก เป็นหยังคือว่ากินง่ายแต่ก็ยาก กินง่ายแต่ว่าให้เป็นอาหารอีสานบ้านบ้าน อาหารบ้านบ้านที่เจ้าของเคยกิน คันบ่แม่นที่เจ้าของเคยกินแบบบ้านบ้านก็ ก็กินบ่ได้อีกพี่น้องจ๋า อืม เผ็ดพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดแต่อร่อย เผ็ดแต่แซ่บมาก เผ็ดเผ็ดนัวนัวน้ำปลาร้า แซ่บคักเนาะพี่น้องเนาะ มากินนำกันจ้าพี่น้อง คันแม่นมีหมู่กินแฮ่งแซ่บคักพี่น้องคะ อืม น้ำมันไหล น้ำมันไหลหนี ผักเหลือหน่อยแล้วแต่ผักเหลืออันน้อยแล้ว อืม ผักเริ่มเหลือซีกน้อยเริ่มห่อบ่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ใส่นำกันน่ะคำใหญ่หลายก็สิเข้าปากพัดลมอีกล่ะ มักแท้เดะพี่น้องเอ้ยคำใหญ่ เฮ็ดใหญ่แล้วมันเข้าปากบ่ได้อีก เอ้าใส่ไหม <laughs> จะมากินยากกินซ่าแท้เนาะอืม พริก บ่ใส่ก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง ใส่แล้วคือบ่กินคือบัดนี้ คือเคี่ยวออก ทุกอย่าง ที่กิน ที่เอามักใส่คือ บักนาวกับบักพริก แต่ว่าเป็นหยังคือบ่หยำคือพี่น้องคือเคี่ยวออก คันบ่ใส่ก็บ่แซ่บเพิ่นว่า เนาะ อืมพี่น้องเอ้ยแซ่บแฮงอีหลี กินนำกันเด้อจ้ะ อืม กระเทียมมาแซ่บ ตักลงมาใส่น้ำก่อนพี่น้อง อืมบ่แม่นโลละนุดเด้อเนาะลากไปกินได้น้ำ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม ปวดหันไง อืม เสียงสุกเสร็จ สะใจอีแม่เลย อืม ไปสิอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง อืม ย้อยใส่คาง อืม นั่นเราจ้ะพี่น้อง คำสุดท้ายพี่น้องจ้ะ เหลือนี่ก็บ่ถิ่มเด้อพี่น้อง เอาไปเล่มอีก จักหน่อยย่อยก็มาเล่มต่อ อืมเผ็ดบัดสิบัดสิเซาบาดนี่ อืม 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 ขาบจิตเลยพี่น้องจ้ะ อืม อืมแซ่บ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายที่ มากดไลค์คอมเมนต์ ให้กันนะคะ สันตยากะสกลับไปเยี่ยมไปยามพี่น้องให้ครบสุขุสุคน เหมือนเดิมหากไผไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็อย่าเครียดอย่าว่ากันเด้อจ้ะพี่น้องจ้าบางเทื่อก็อาจจะบ่เห็นหรือบางเทื่อก็เมื่อย ตอบบ่ไหวประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องจ้าก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ เอ้า มันคือบ่ไปล่ะพี่น้อง เอ้า กล้องข่อยฮ้างพี่น้องจ๋า มันบ่ไปแหม